โดยภายในงานเมื่อท่านประธานสงฆ์เข้าสู่ศูนย์กลางพิธีแล้ว ก็ได้นำสาธุชนผู้มีบุญทุกท่าน สวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร พร้อมทั้งสวดสรรเสริญพระมงคลเทพมุนี สด จนฺทสโร พระผู้ปราบมาร ทั้งยังได้นำปฏิบัติธรรมตามเสียงนำนั่งของหลวงพ่อธัมมชโย ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีอาราธนาศีล 5 และพิธีจุดเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัย ช่วงเข้าพรรษาเข้าถึงธรรม จากนั้นเป็นพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน ในการนี้คณะเจ้าภาพก็ได้น้อมถวายเครื่องไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ ซึ่งท่านประธานสงฆ์ก็ได้เมตตาให้ข้อคิดในการสร้างบุญสร้างบารมีในต่างแดน พร้อมทั้งได้เน้นย้ำให้ทุกท่านอย่าได้ขาดในการสั่งสมบุญ เพราะบุญเป็นบ่อเกิดแห่งความสุขและความสำเร็จในชีวิต ก่อนที่จะได้ร่วมกันในพิธีตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่คณะสงฆ์เพื่อร่วมกันสืบสานประเพณีอันดีงามของชาวพุทธด้วยความปลาบปลื้มปิติในบุญ เพราะทุกท่านได้ประกอบบุญญกิริยาวัตถุ10 ประการให้ถึงพร้อมอันได้แก่ ทาน ศีล และภาวนาค่ะ